โอเคนะครับ เมื่อกี้สอนเพลินไปหน่อยนะครับ ลืมมองเวลาเลยนะครับ มันขึ้นมาเตือนเท่าไหร่สิบนาทีนะครับแต่อาจารย์เพลินนะครับ อ่าโอเคนะครับ
<chuckles>
กลับมาในส่วนของตัวอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวรันใหม่แล้วกันนะครับ อ่าจากตัวอย่าง ห้าจุดสอง นะครับอ่าเรารันโปรแกรมนะครับ อ่าจากนั้นเราทดสอบในส่วนของที่เป็น error ก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับ ป้อนไปหนึ่งตัวนะครับ จะสังเกตว่านะครับตอนนี้เรามีการควบคุมนะครับเวลาเกิด runtime error นิดนึงนะไม่เยอะมากก็คือพอเกิดนะครับ runtime error ในตอนรับค่านะครับ อ่าตัว e message ตัวนี้จะเป็น property นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็ได้เรียนเรื่องของคลาสเบื้องต้นและ โอ โอ พี เบื้องต้นแล้วนะครับ มันก็จะโชว์ข้อความตัวนี้มาว่านะครับเกิดปัญหานะครับในเรื่องของตัว input นะครับที่มีการป้อนค่าแล้ว input ไม่ตรงกับ format ที่ต้องการ อ่างั้นสิ่งที่เราควบคุม error ตอนนี้ก็คือ เราก็บอกต่อว่างั้นเราเซตค่า num ให้เป็นลบหนึ่งนะ อ่านะครับก็คือเราก็ไปกำหนดค่านะ default ให้เลยนะเป็นลบหนึ่ง แล้วจากนั้นก็จะโชว์ค่า num ออกมาให้ดูว่าเป็นลบหนึ่งแล้วนะตอนนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการควบคุมแบบง่ายๆนะที่ให้เห็นนะครับ อ่าต่อมานะครับ value num is ลบหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากบล็อกไหนครับบล็อกที่เป็น finally ดูดีนะครับ set num เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้บล็อก catch นะครับนักศึกษาต้องดูข้อความให้สอดคล้องนะครับ ส่วน value num is ลบหนึ่งเนี่ยอยู่ภายใต้บล็อกของ finally เห็นไหมครับว่าหลังจากเกิด error แล้วบล็อก catch ทำงานแล้วบล็อก finally ก็ทำงานต่อเลย อันนี้คือหลังจากเกิด runtime error หาต่อนะครับ ถ้ามีคำถามก็นะครับส่งเสียงมาเลยนะอ่าที่เราจะมา test ในส่วนที่ไม่เกิด error บ้าง ไม่เกิด runtime error บ้างนะครับ รันโปรแกรมอ่ะเราป้อนค่าธรรมดานะครับ ใด ๆ นะครับอ่าเหลือสี่ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ จะสังเกตว่าบล็อกในส่วนที่เป็นตัว finally ก็จะทำงานเหมือนกัน นะครับ หลังจากที่เราป้อนค่าถูกต้อง นะครับ งั้นตรงนี้เราจะได้ข้อสรุปว่าตัวบล็อก finally เนี่ยขึ้นอยู่ อ่ะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการบังคับให้ทำอะไรนะครับไหมนะครับ ในตอนที่นะครับสุดท้ายแล้วกันเรียกว่าสุดท้ายแล้วกันนะครับเนี่ยที่จะทำงานนะครับ ใช้หรือไม่ใช้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ตัวบล็อก finally นะครับ มีคำถามไหมครับ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
นะครับไม่มีนะครับอ่างั้นอาจารย์จบตัวอย่างนี้แล้วนะนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาดูสไลด์ต่อนะครับ อ่าสไลด์ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างโปรแกรมหาค่าเฉลี่ย นะครับ อ่าโปรแกรมหาค่าเฉลี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันดีมากนะครับนะ สังเกตว่าโปรแกรมตัวนี้เป็นไงครับ ยังไม่มีในส่วนของตัว try catch เลยหรือ finally เลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาหา runtime error กับโปรแกรมตัวนี้กันก่อนนะครับ ทุกคนมีโค้ดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
มีครับ
อ่าทีนี้มีเรียบร้อยนะโอเคเรียบร้อยนะครับอ่านะครับ ถ้าอาจารย์รันโปรแกรมตอนนี้นะครับมันก็นะครับ รันโปรแกรมหาค่าเฉลี่ยนะครับธรรมดานะครับอ่ารันก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่านะครับ อ่าเมื่อกี้อาจารย์เปิดไปกดอะไรเร็วๆนะครับ เอา นะครับ เอาใหม่นะครับ อ๋อนะครับลืมลืมเซตนะครับนะครับ หก เจ็ด สอง สามปุ๊บนะเห็นไหมก็หา summation หา average ขึ้นมาเป็นปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ อ่ะทีนี้อาจารย์จะให้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับในการหา error นะครับ นะครับ ที่นอกเหนือจากสามแบบนะครับที่เราเจอกันเมื่อกี้ มีไหม จากโค้ดชุดนี้นะ ถ้าซ้ำกับสามแบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับยังจำยังจำสามแบบเมื่อกี้ได้ใช่ไหมนะครับ ลองดูว่ามันจะมี runtime error แบบอื่นไหมนะครับจากตัวอย่างนะครับ ห้าขีดสาม ตัวนี้นะครับ อ่ะลองดูเลยนะครับ เป็นไงครับ เจอบ้างไหม เงียบกริบเลยนะแต่ว่าไม่เจอ
อาจารย์ผมลองเปลี่ยน เอ่อ loop เป็นให้มันวนไปหกครั้ง มันจะขึ้น
อันนั้นอันนั้นเราไปอันนั้นเราไปแก้โค้ดใช่ไหมล่ะเออ
ใช่ครับ
ถ้าแก้โค้ดมันก็ไม่ตรงกับที่เราต้องการนะเพราะเราต้องการแค่ห้าครั้งนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันก็นะครับไม่มีวันเกิดหรอกนะครับเพราะว่าเวลาโค้ดเราทำงานเสร็จเนี่ยนะครับเราไม่ไปแก้อยู่แล้วนะครับจากห้าเป็นหกหรือจากเป็นอะไรนะครับ งั้นเราจะต้องหา runtime error นะครับกับโค้ดนะครับที่เราใช้ทำงานนะครับ
อืมครับผม
อ่าโอเคเป็นไงครับ เจอไหม สังเกตว่าเราใช้งานตัวแปร array เนี่ยนะครับ นะมันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวแปรธรรมดานะถ้าเกิดเราไม่ไปแก้โค้ดนะครับงั้น error ที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกิดเหมือนกับตัวแปรธรรมดาแค่นั้นเอง นะครับ อ่าทีนี้อ่า สมมตินะอ่ามาดูพร้อมกันนะครับ ว่าเราใส่ try catch try นะครับ catch ทีนี้เราจะใส่ try catch ยังไงอ่ะ เราจะใส่ try catch ยังไงครับ แบบนี้เหรอ เป็นไง หรือว่ายังไงครับ ได้ไหมถ้าใส่แบบนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไม่ได้ ได้ไหม คิดว่าได้หรือไม่ได้
ได้ครับ
ได้ครับผมคิดว่าได้
ได้ เราจะใส่ try catch คุมโค้ดตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้ายเลยก็ได้แต่ไม่มีใครเขาทำกัน นะครับ เพราะเหมือนเป็นการครอบจักรวาลนะครับ งั้นเราต้องนะครับ หาก่อนว่าจุดที่เราต้องการที่จะนะครับตรวจจับนะครับตัว runtime error คือตรงไหน งั้นจุดที่เราต้องการตรวจจับคือตรงไหนครับ ตรงไหนครับ ตรงไหน
เอ่อบรรทัดที่สิบหกป่ะครับ
ต้อง
บรรทัดที่สิบหก ตรงอื่นมีไหม
สิบสองถึงยี่สิบสามไหมครับ
สิบสองถึงยี่สิบสาม นะสิบสองถึงยี่สิบสาม อ่าบรรทัดที่อาจจะเกิดเออ runtime error ได้บรรทัดไหนบ้าง บรรทัดไหนบ้างครับ บรรทัดเดียวบรรทัดที่สิบหก
ผมว่ายี่สิบ
ว่าไงครับ
ผม
ก็น่าจะ มีปัญ อาจจะอาจจะเกิดปัญหาได้
บรรทัดที่ยี่สิบคือบรรทัดนี้ทำไมครับทำไมอันนี้อาจจะเกิดปัญหาได้
เหมือนครั้งที่แล้วที่อาจารย์สอนก็คือเกิดปัญหาเมื่อการ บวก อ่า เอ๊ะผมจำไม่ได้แล้วว่าครั้งก่อนเกิดปัญหาอะไรขึ้น แต่ว่ามันจะมีในลักษณะนี้ครับ
อืม
ก็เลยผมก็เลยกันไว้ก่อนครับดักไว้ก่อน
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะ
<laughs>
ผมว่าน่าจะเกิดที่สิบหกบรรทัดเดียวครับอาจารย์
ผมคิดว่าแค่บรรทัดที่หกอะ
เดี๋ยวบรรทัดเดียวนะครับยี่สิบไม่น่าเกิด แล้วมีบรรทัดอื่นอีกไหมยี่สิบสองไม่ไม่เกิดเลยเหรอยี่สิบสองอ่ะ อ่าว่าไงครับ
ยี่สิบสองไม่น่าเกิด
อ่าถ้าถ้าเรามาดูยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะเป็นการเอาค่าของ sum ถ้าเกิดมันผ่านมาบรรทัดยี่สิบสองได้แล้วแสดงว่าค่าของ sum เนี่ยมันเก็บค่าได้ใช่ไหมครับสมมุตินะครับผ่านมาบแล้วเอามาหารห้าการหารกันยังไงเป็นไงครับค่ามันก็จะต้องลดลงผลลัพธ์จากการหารงั้นเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร average นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในตอนรันโปรแกรม นะครับ งั้นตรงนี้ก็น่าจะนะครับ น่าจะปลอดภัยดีก็คือไม่น่าจะมี runtime error นะครับงั้นจุดที่
อาจารย์ครับ
ว่า
ขออนุญาตนะครับผมว่า
ว่า
อาจจะมีไหมอะครับ
ตรงนี้นะ
อ่าของใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า มีค่ามากเกินไปซัมมีค่ามากแล้วทีนี้ลักษณะของโค้ด
ถ้า ถ้าถ้ามันลงมา
มันมันเล็ก
บรรทัดนี้แสดงว่า sum จะไม่มีค่ามากเกินไป
อ๋อ
ถ้ามันลงมาทำงานบรรทัดนี้นะเออแสดงว่าด้านบนไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะเวลาโปรแกรมมันรันเนี่ยมันรันแบบ
อ๋อ
sequence อยู่แล้วนะครับต่อให้มันเป็น loop นะครับจบ for นี้มันก็ลงมาทำ for นี้ นะครับจบ for นี้มันก็ลงมาทำบรรทัดนี้งั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่โปรแกรมมันรันมาถึงบรรทัดนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีปัญหา เพราะถ้ามันมีปัญหามันจะไม่ถึงบรรทัดนี้แน่นอนนะครับมันก็จะถูก
อืม
terminate นะครับระหว่างทางนะครับระหว่างการรันโปรแกรม
อาจารย์ครับมันมีลักษณะที่แบบว่าเวลาหาแล้วมันได้มันได้ตัวเลขที่เกินจากจำนวนชนิดของ float ไหมครับ มีมีเหตุการณ์
Sum ต้องใหญ่กว่า float ไง
อื
sum ต้องใหญ่กว่า
ม
float ไง
ครับ
แต่ถ้า sum ไม่ได้ใหญ่กว่า float มันก็ไม่มีทางนะเกิดกรณีนี้แน่นอน แต่เนื่องจากว่า sum มันเป็น int งั้น int มันไม่มีทางใหญ่กว่า float อยู่แล้ว
อืมครับครับ
ยกเว้นยกเว้น sum เป็น double
ครับอ๋อโอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ
อ่า ถ้า sum เป็น double เนี่ยอาจจะเกิดกรณีที่ว่าหารแล้วก็นะครับนะครับเก็บลงใน float ไม่ได้นะครับ
ครับ
คนอื่นว่าไงครับ อ่าโอเคนะงั้นในส่วนของ runtime error เนี่ยคิดว่าเราน่าจะเจอเหมือนเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับถ้าถ้าหาแบบไม่ละเอียดมากนะครับไม่พยายามตั้งใจหาแบบนะครับทั้งวันนะครับนะครับก็ประมาณสามแบบเหมือนกับก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับแต่จุดที่อาจารย์จะพอยก็คือนะครับ พอเกิด runtime error แล้วนะครับ เราจะทำยังไงต่อ จบโปรแกรมเลย การจบโปรแกรมเลยบางครั้งมันไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมครับบางครั้งมันไม่มีประโยชน์ นะครับ งั้นก่อนที่จะมาตัวอย่างตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์กลับไปตัวอย่างก่อนหน้านี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าตัวอย่างตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้เป็นงานงานหนึ่งด้วยนะครับ กลับไปตัวอย่าง เอาตัวอย่างแรกดีกว่านะครับกลับไปตัวอย่างแรกแล้วกันอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าอาจารย์จะ apply ตัวอย่างนี้นิดนึงแล้วกันนะครับอาจารย์ใช้ นะครับโค้ดชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ จะใช้ตัว property ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น property นะครับ ตัว message เลยข้อความจะได้ลดลงนิดนึงนะครับ อ่าเทสตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ลืมอีกละ เทสกันนิดนึงนะครับ ก็คือเกิด error แล้วก็มีหนึ่งข้อความมาโอเคนะครับ งั้นเวลาเราใช้ try catch เนี่ยนะครับแล้วเราจบโปรแกรมเลยบางทีมันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าโปรแกรมมันก็ไปต่อไม่ได้มันก็ต้องจบอยู่ดี งั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำยังไงให้มันรันโปรแกรมต่อได้ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างง่ายๆตัวนี้นะครับทำยังไงให้มันรับค่าใหม่ได้ ทำยังไงดีครับ
ใส่ลูปเหรอครับอาจารย์
ทำไงครับ
ใส่ลูปไหมครับอาจารย์
ใส่ลูป ใส่ยังไง อันนี้คือปัญหาคือใส่ยังไง
ใส่
แล้วจะรู้ได้ไงว่าลูปมันจะทำงานหรือไม่ทำงาน
ใส่ อืม
อ่ะใส่ลูปนะครับ
ก็เอาดูครอบไว้ครับ แล้วก็
มาดูก่อน
แล้วก็ปีกา แล้วก็ไปครอบที่
นะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเงื่อนไขคืออะไร
เงื่อนไข ประกาศ ประกาศบูลีนไหมครับอาจารย์ กำหนดเป็น true ก่อน
อ่าประกาศบูลีน
ครับ
อ่าบูลีนอ่าตัวแปรชื่อว่าชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่าเช็คแล้วกันค่าเริ่มต้นเป็นอะไร
เป็น เอ่อ ผมคิดว่าเป็น false ครับ
อ่าข้ามด้วยเป็น false อ่าแล้วยังไงต่อแล้วเอาไปใช้ยังไง
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ <laughs> สักครู่นะครับอาจารย์
อ่าคนอื่นก็คิดคิดดูด้วยนะครับคิดดูด้วยนะครับ
true อ๋อ อาจารย์ครับถ้าถ้าเปลี่ยนเป็น true เหมือนเดิมได้ไหมฮะ
เป็น true ก็ได้นะครับอ่าค่ามันก็มีอยู่สองตัวนะครับไม่ true กับ false นะครับจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ
แล้วก็ส่วนส่วน
ก็
เอ แล้วก็ด้านด้านเอ่อ ของ try ในในใน try ครับอาจารย์ ให้ใส่เป็น
ในทาย
ให้เช็คเท่ากับ false ครับ
ในทายเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เช็ค เท่ากับ false แล้วไงต่อ แล้วเงื่อนไขอ่ะ เออมีตรงจุดอื่นอีกไหม
เงื่อนไขก็ใส่เป็นเช็ค ไอ้ผมว่ามันมันยังมีจุดบอดอยู่ครับอาจารย์ <laughs> ผมพลาดอะไรหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะคนอื่นว่าไงคนอื่นนะครับคนอื่นมีไอเดียไหม
ดูแปลกๆครับ
คนอื่นมีไอเดียไหมครับ คนอื่นมีไอเดียไหม
ผมยังไม่มีเลยครับกำลังลองทำอยู่ครับ
อืม อ่าลองดู ลองดูโครงประมาณนี้แหละอ่าลองดูสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้อ่าห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้นะครับ เอาสัก สิบนาทีแล้วกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวสิบนาทีตอนนี้ประมาณโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาจอยคลาสใหม่ประมาณนะครับสิบโมงห้าสิบแล้วกันนะครับเราจะได้ อีกเบรกหนึ่งนะครับอีกนะครับอีกนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เราจะนะครับนะครับสามารถที่จะ meeting นะครับออนไลน์ได้นะครับงั้นอาจารย์จบตอนนี้ก่อนละกันเดี๋ยวให้ทุกคนลองดูตรงนี้ด้วยตนเองดูก่อนละกันประมาณสิบนาทีนะครับ
โอเคครับ
โอเค